ลอกตอนที่เราขุดลอกเราก็ทำ
แล้วอย่างเมื่อกี้ที่เราเห็นนะตรงมุมนู้นพอลงเอาเรียกอะไรก็ได้
อันนี้ก็สุดยอดเลย
มันก็จะเป็นครบวงจรแบบนี้
แกก็จริงๆเลยคนชอบ
อยู่ผมเบรกอยู่เลยเบรกอยู่เลยเบรกอยู่เลย
กี่ปีฮะ
วิ่งได้แล้ว
วิ่งได้
โอ้ปีนี้เลยนะ
ก็ปี61ก็ว่าเพิ่มเติมไป
ก็เป็นเสริม
อืม
ตรงกลางด้านหน้า อันนี้จะเป็นสวยมากเลย แต่ต้นไม้ก็ยังอยู่
กี่
ผมจะพาไปดูเลยก็ได้นกเรียนมันอยู่ตรงไหน
ให้มาความ
ประชุมร่วมกัน
บูรณาการครับแล้วก็มีความเห็นร่วมกันว่าตรงไหนควรจะทำอย่างไรนะครับก็จะมี ควรจะมีการสร้าง ทางที่คู่ขนานกับไบเลนด้วยเพื่อให้ชาวบ้านได้รับประโยชน์
ครับ
นะครับก็อาจจะเป็นทางที่หินคุกบางส่วนก็อาจจะเป็นทางลาดยาง
ครับผม
ก็แยกส่วนกันออกไป นะครับแล้วในส่วนของ ตัวเขื่อนเองนะครับเดี๋ยวเราก็คงจะไปดูกันว่าในตัวเขื่อนเองเนี่ย ก็คงจะแยกออกมาว่าสันเขื่อนนี่จะให้เป็นทางวิ่งนะครับทางวิ่งสำหรับผู้ออกกำลังกายเองหรือว่าเป็นไบเลน
ครับ
เฉพาะเลยนะครับรถใหญ่ก็จะลงไปวิ่งข้างล่าง
โอ
วิ่งหลบ้ไปเพื่อความปลอดภัยของตัวเขื่อนเองและก็ผู้ที่ออกกำลังกาย
ก็กำลังพิจารณาอยู่ใช่ไหมครับในส่วนนี้
ครับ